สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมารีวิวนะคะ รถเข้าใหม่ให้คุณลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะบีมารีวิวเป็น Toyota Fortuner นะคะ ตัวนี้ได้เป็นโฉมแชมป์นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ เป็นเครื่อง สามพัน ตัว V ขับสองนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของเครื่อง สามพัน เลย ได้เป็นรถสีขาวมุกนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามากันเมื่อเช้าเลย บีนำมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่มองหา Toyota Fortuner อยู่ต้องดูคลิปนี้เลย คันนี้ได้เป็นภายในดำด้วยนะคะสำหรับราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มองหา มาชมคลิปนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวบีพาชมรอบๆตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้ไฟคู่หน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์หรือว่าไฟลูกแก้วนะคะ มาคู่กับไฟตัดหมอก ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสามชั้น เป็นโครเมียมตรงกลางนะคะ ประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ของ Toyota เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กแต่งนะคะ จับคู่กับยางนะคะ ดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆเลย ในส่วนของของสีรถคันนี้นะคะ ได้เป็นรถสีขาวมุก เป็นสีที่ขายดีมากๆนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ มาคู่กับบันไดข้างให้เรียบร้อย คันนี้เป็นรถปี สิบสี่ สวยมากๆนะคะ แต่งมาครบแล้วภายในเป็นภายในดำด้วยนะคะ เป็นสเปคที่ลูกค้าหากันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในภายในของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านในนะคะ อย่างที่บีบอกนะคะ คันนี้ภายในเป็นสีดำ เป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงาน พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ในส่วนของเครื่องเสียงเป็นจอเดิมๆจากโรงงานเลย ตัวนี้สภาพรถคันนี้เนี่ยเข้ามากันใหม่ๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ บีก็ขับเข้ามาอ่าขับมาตั้งนะคะ รีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ ส่วนต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ภายในกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนสำหรับคันนี้มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่ารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่นะคะ ในส่วนของเบาะแถวที่สามเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้งานก็พับขึ้นนะคะ ไว้สำหรับวางสัมภาระได้เลย เบาะใหญ่นั่งสบายภายในกว้างขวางนะคะ ใช้งานในครอบครัวเหมาะมากๆนะคะ เดินทางไปต่างจังหวัดนั่งกันสบายแน่นอนไปกันได้หลายคนประหยัดด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ส่วนต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันรถใช้ผ่านการใช้งานมาน้อย ดูแลรักษาดีแน่นอน คานหน้าเป็นคานหน้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนแน่นอน รอยสีมาร์กจุดต่างๆนะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบเลย ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถไม่เคยเปลี่ยนเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆมาก่อนแน่นอนนะคะ เพจยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบเลยนะคะ ซื้อรถไปสบายใจได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ เดี๋ยวย้ำชื่อรุ่นกันอีกทีนะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง สามพัน ตัว V ขับ สอง ปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ชอบคันนี้ทักมาคุยรายละเอียดกับบีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง นะคะ หรือจะแอดไลน์ก็ได้ เดี๋ยวบีส่งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ คุณลูกค้ากดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอรูปรถเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าที่มีเครดิตดี เครดิตเกินปี สามารถซื้อรถคันนี้ด้วยอ่าฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้ทักมาหาบีได้เลย สำหรับลูกค้านะคะที่ไม่มีเครดิตหรือว่าเครดิตปกติ ก็ซื้อรถคันนี้ได้เช่นกันทักมาหาบีได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีดูให้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คันนี้ร่วมโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน คุณลูกค้ารับรถไปอีก เก้าสิบ วันค่อยเริ่มผ่อนงวดแรก คุ้มมากๆนะคะ ใครที่อยากได้ทักมาหาบีเลยค่ะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย หรือจะโทรมานะคะ ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างก็ได้นะคะ โทรหาบีได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่นะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบสวัสดีค่ะ